สวัสดีครับทุกคน FORFUN Channel คลิปนี้มาลอง ไอ ดี ลองกันนะครับ มาลอง ไอ ดี รอง <laughs> มาครับ ตามล่าหาไอคอนบาร์เซโลนานะครับ ก็จะลง rank นะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ส่วนตัวนะครับ เป็น ไอ ดี รองที่ผมนานๆจะเข้าครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ไม่เคยเติมนะครับ ไอ ดี นี้ใช้ทอง matchday เป็นหลัก ใช้ทองฟรีเป็นหลักในการเปิดไอคอนนะครับ ไหนครับ ใครบอกว่า ไอคอนสายฟรีออกยากนะครับ มา มาลองกันนะครับ ตอนนี้ลงแรงก่อนเนาะ สายฟรีก็ต้องทำใจนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ ทองฟรีก็ พอลุ้นเอาเนาะ ประมาณ สองสาม สัปดาห์เปิดทีก็ได้ ถ้าใครอยากลุ้น ต่อสัปดาห์ก็เล่นให้จบแมตช์ แล้วรับทองฟรีให้ได้สัก สองร้อยสี่ร้อย ทองก็ค่อยเปิดเนาะ มาลงแรงกันครับ วันนี้ เจอแรงพันสองเนาะ ทำฟูมิลานอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าฟูมิลานหรอก เป็น matchday ของมิลานเนาะ อ่ะเขาก็นั่นแหละ เขาก็ไม่ได้เล่นไอคอนเนาะ เขา เขาก็ฟูแมนยูเนาะ ไปครับ มาลุ้นกันยาวๆเลยว่า จะ ได้หรือไม่ แต่ตอนนี้ ขอลงแรงก่อนเนาะ ปั๊มทองสักอีกอีกสักร้อยนะครับเนาะ ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งร้อยทองนะครับ ไอดีนี้ไม่เคยเติม เนาะ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
ไม่เคยเติมเลยนะ ครับ อ่า ใครสายฟรี
It doesn't get a whole lot better than this.
ใครเป็น ไอ ดีใหม่ที่กำลัง
The conditions are utopian.
ปั๊มอยู่เนาะ มา
The sky is blue and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
ตอนนี้ ขอ ลุยก่อนนะครับ เหลืออีก แมตช์เดียวก็จะได้ทองหนึ่งร้อยทองแล้วนะครับ รวมกับที่
Truly, this is pristine, and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
มีในไอ ดี เป็น สองร้อยทอง ของ matchday นะครับ
They know it means so much, and they
ผมอัดคลิปยาวๆนะครับ
also experience between them a great sense of privilege
ถ้า มีเสียงอะไร เล็ดลอดหรือไม่ก็ ถ้า
at uh, being able to attend this most special of games.
โอ้ย ถ้าพูดอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ
Certainly this is a very, very impressive venue.
แรงไม่ค่อยได้เล่นครับ อุ้ย
Quite a sight to behold.
เดี๋ยวนะ
It's Rashford!
โดนไหม แรงไม่ค่อยได้เล่นนะครับทุก คน
Oh, and they really should have Made to pay.
คือเวลาเล่นไปแล้ว
Really got in the face of his opponent to set it up.
อัดคลิปไป
It's great grafting.
มันก็ นั่นแหละครับ
Now it's Cristiano Ronaldo.
มันหน่วงเนาะ
Hits one!
ข้อมูลในโทรศัพท์ก็เยอะนะครับ
Good stop. That wasn't easy.
และอีก อย่าง
Kaka sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
งาน ก็เยอะล้นมือครับ ก็ เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ลง แรงนะครับ แต่ถ้าได้แรงก็ เล่นเอง ไม่ได้ได้ ลง ในช่องนะครับ โอ้เรียบร้อย
Towering header! Superb goal!
yes หนึ่ง ศูนย์ครับ
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely. I think for the skipper to chip in with a goal too is a bonus. But this game has already taken on a real attacking edge, and, and long may that continue.
มามา มามา อู้ ดูครับ
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he had.
เล่นไม่เก่งหรอกครับ ไอดีลองก็ กำลังปั๊มอยู่เนาะ
Manchester United didn't expect this, that's for sure.
ส่วน ไอ ดีหลัก นะครับเดี๋ยว
What can they do now?
ถ้า จบอะไรต่างๆ
Now it's Cavani.
จากแพ็คนี้เนาะ ก็จะ
The referee's awarded a free kick.
ลองแรง ไอ ดีหลักสัก สองสาม คลิปดูเนาะถ้ามีเวลานะครับ อยากจะกระชับมิตรกับ เอฟ ซี อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ เดี๋ยวหาเวลาว่างก่อนเนาะ เกินเกินไว้นานแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยมี อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Has a hit!
อุ้ย เดี๋ยวนะครับ ขอเคลียร์มุมก่อน เคลียร์
Guardiola tries to clear. It's anyone's ball.
ผม stream ไม่ได้เนาะทุกคน เอ่อ เคยบอก กับ เอฟ ซี
Good clearance and very necessary.
ไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า stream ไม่ได้นะครับ
Ronaldo
เพราะว่า โอ้
That's a foul, no two ways about it.
จานจาน แดงครับจาน
As they're talking to, I think. Yes, it is.
ไม่โดนเหรอ เอ้า
Lampard, who does have an assist to his name.
โล่งครับ โล่งโล่ง โล่ง โล่ง
Now it's Van Basten.
อื้อหือ กาก้า อุ้ย กาก้า อือ
Greenwood hoists it high.
วางแล้ววางแล้ว วางแล้ว วาง แล้ว
He's found his man. And they're not going to make any further progress now.
คิดอะไรไม่ออก วางยาว
Guardiola. Hardly anything between the sides, and it's one nil.
สำหรับกระชับมิตร เอฟ ซี นะ ครับ เดี๋ยว ถ้ามีเวลาเนาะ เดี๋ยวทักทักทายแล้วก็แจ้งกันอีกทีเนาะ
And it's Messi. Kaka.
มาสิ หูโดน เมสซี่ทั้ง
Milan have it back and they can go again.
มากากา เฮ้ย อื้อหือ
Chance!
Kaka really got caught in a trap there,
กาก้านี่ถ้ายิง แรงๆก็ ผมว่าน่าจะ
and he just couldn't get out.
โอเคอยู่นะ
Pogba hits that long.
เขายิงไม่แรงไง กาก้าก็เปิดฟรีนะครับ ทองฟรี เมสซี่ แจกฟรีโรนัลโดแจกฟรี
Bonucci gets good distance on it.
ฟานบาเทนก็ทองฟรีครับ
And here's Cavani. Rashford over to the left. And he's there to clear it.
เคลียร์ก่อน กาก้า
Forward it goes.
มาครับโรนัลโด ทันไหม น่าจะไม่ทัน ไป
Van Basten.
ทันไหม ไม่ทันครับ
And the whistle goes for half-time. Well, there we are, off they go for half-time.
หนึ่งศูนย์ครับ
The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
ครึ่งแรก มา ลุยกันต่อ
It is very, very tight.
Well, this team has found a real rhythm to their game. The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball. The passes are sticking. No one's afraid to have a go.
Milan, the happier of the teams, heading in for half-time, one nil up.
ไปครับบัตเทน พลิก ไม่ได้ ลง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  ลงลงลง
The action has already resumed here.
โอ เค
Milan going well here, and they're in a good position to kick on and add to their lead.
บอสเทนกาก้า
They don't have to overcommit,
โอ้โห ไม่มีโอกาสเลยทุกคน
but they can place more emphasis on stretching their advantage without necessarily neglecting things defensively.
เดี๋ยวมีเวลาจะ
Greenwood,
ลงแรงของ ไอ ดีหลักนะครับ
Cavani.
Full Icon ครับ อันนั้นสาย เติม
Doesn't get the pass he's looking for.
แต่ก็ใช้สูตรเป็นหลักนะครับ
Guardiola tries to get it forward quickly.
เติมบ้าง เจ็บหนักสุด เจ็บ หนักสุด
And it's Van Basten.
น่าจะเป็น
And here's Messi.
มานินี่นะ ไอ ดี หลัก
Pogba.
ประมาณ สองสาม พันทองนะครับ
Pogba plays it forward. And here's Cavani.
แพ็กก่อนนู้นละ นอกนั้นก็ไม่ไม่เกินพันทอง นิดๆประมาณนั้นนะครับ
No messing about, just bludgeoned away.
ส่วนมาก แต่บางคนก็ได้เร็วเนาะ ทองฟรีก็ได้มานะครับ ไอดีนี้มีคาร์ลอสด้วยนะทุกคน มีคาร์ลอสนะครับ มีคาร์ลอส มีฟันบัตเทน มีกาก้า อ่า
There's a long ball. And it's hoisted clear.
อืม
Well, this is exactly the approach they have to take now, Peter.
ประมาณนี้เนาะ สาม ตัว สามตัวหรือเปล่า
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
แล้วใครอีก
It really is a question of needs must.
นอกนั้นก็ เป็นเมส
Well, there's no two ways about it.
ซี่โรนัลโดแจก
This is what they have to do.
ฟรีเนาะ ค่า Familiarity ยังไม่สูงนะครับ
Oh, good interception.
ผมเพิ่งปั้นมาไม่ไม่นานเนาะกำลังเล่น
Guardiola.
เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเนาะ ไอ ดี นี้
Chance to break.
โดน โดนไหมโดนไหมหลุดลงลง
Rashford.
ลงลงลงเคลียร์เคลียร์เคลียร์
Deftly done. He can get that clear.
ไปครับโรนัลโดไป
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads
ไป ไป ดึง
to still deliver.
กาก้าโอ้ย
That's clear cut. It's a free kick.
เนี่ย จานที่อย่างเงี้ย
Well, that's a booking. Always looked it.
ใบเหลืองเมื่อกี้โดนเสียบข้างหลังไม่ไม่โดนใบเหลืองเนาะ
And here's Cavani.
จบไปนี้ก็ได้ matchday ร้อยทองฟรีแล้วนะครับ
Van der Beek.
รวมกันเป็นสองร้อยทองเนาะจาก
He'll try from distance.
matchday ครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกัน ลุ้นไอคอนกันนะครับ สายฟรีสำหรับสายฟรีนะครับ
Now it's Van Basten.
ถ้าใครอยากมีโอกาสเยอะๆเนาะแนะนำให้สัก สองสัปดาห์ค่อยเปิด
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
ทีเนาะ ประมาณ จะได้ประมาณแปดร้อยเนาะ
but
ประมาณ แปด
will they?
ใช่ไหมจันจันอยู่
Hoists it forward.
สองร้อยทอง
And it's Cavani.
วันศุกร์อีกสองร้อยทองอืม ประมาณแปดร้อยอู้
There's the through ball.
โอ้โห
Rashford finds himself offside.
เกือบเกือบ เกือบ
Milan need to hold on for a few more moments.
ถ้าได้ยินเสียงเล่น รอบก็ต้องขออภัยนะครับ ผมอัดคลิปยาวๆ
Lampard.
พูดผิดพูดถูกก็ต้อง
Kaka.
พูดไม่เก่งเนาะ
Hector Bellerin.
มาหนึ่งศูนย์ครับ โอเค
And time is up. Milan hold on.
แรง
It's a narrow squeak, bit of luck, some judgment.
พันไม่ ถึงพันเอ็ด
one nil the score at the final whistle.
น่าจะบวกเยอะอยู่นะ
What are your thoughts on today's game then, Jim?
Yeah, clean sheets.
ไอดีนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะโอ้ขึ้นเยอะเลย <laughs> เจอแรงพันสองกว่า <laughs> โอเคครับ ไม่หวังอะไรกับแรงเนาะเราหวังแค่ทองนะครับ มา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 สำหรับ ไอ ดี ที่เป็นทองฟรีนะครับ แล้ว ไอ ดี ลง ผมแนะนำให้ใช้สูตรสองตัวเดียวเป็นหลักครับ ยังไม่ต้องใช้สูตรอื่นก็ได้เนาะสองตัวเดียวนี่เข้าดีเหลือเกินนะครับ ทุกตัวที่ผมเปิดมาใน ไอ ดี นี้ใช้สองตัวเดียวหมดเลยนะครับ ทุกคน มาร้อยทองฟรีครับ ไอ ดี ไหนที่เปิดยากนะครับ เห็นบางคนไอคอนไม่เยอะเนาะก็เปิดยากกันเหลือเกินนะครับ บาง ไอ ดี ก็ก็ยอมแพ้นะครับ ยอมแพ้บ้างก็ได้เนาะบางคน ไอ ดี ไอคอนไม่เยอะ แต่เติมหมดเยอะกว่าไอคอน ผมก็เห็นใจนะครับ มาลองกันครับสองตัวเดียว ผมมีโอกาสสองร้อยทองครับ อยากได้ยอนครับกับอินเนสตาเนาะสองตัวนี้ตัวไหนก็ได้ครับ กองกลางก็ยังไม่มีสองตัวเดียวนะครับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยครับ โอ้แม่เจ้า เหลือร้อยเหลือร้อยมาสองตัวเดียวครับ กดอินเนต้าบ้างเนาะ เอา อย่าหลุดนะ อย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุด โอ้ย เน็ตทูครับ Wi-Fi มาลองอินเนสต้าบ้างครับ ใครก็ได้ครับอินเนสต้าหรือไม่ก็ย้อนครับ ยังไม่มีกองกลางนะ ไอ ดี นี้ โยฮันครับก็ ค่าพลังเยอะอยู่ ก็โอเคนะ เคยลองใช้ของ เอฟ ซี นะครับ เล่นก็โอเคอยู่นะ คมเติมเกมรุกใช้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยครับ yes เค มา ขอเท้าขวาก่อน ขอเท้าขวา ขอเท้าขวา โอเคเท้าขวาลุ้นครับ มีผมโอเค โยฮันครับแน่นอนครับมีผม ถ้าเป็นเอ่ออินเนสตานะครับเขาจะผมเกรียนๆหน่อยเนาะ โอ้ ล็อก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  โอเคเลยครับ เนี่ยทุกคน สองร้อยทองครับ matchday มาแล้วนะครับ สายฟรีครับ ไอ ดี นี้ไม่เติมเลยเนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่า ทองฟรีใช้ทองฟรีตลอดนะครับ อ๋อ สุดๆโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาครับไอคอนอีกหนึ่งตัวสำหรับ ไอ ดีลองเนาะ นานๆใช้ครับนานๆเปิดนานๆเล่น ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่เนาะ ไอ ดี นี้ส่วนมากจะเล่น ไอ ดี หลักนะครับ โอเคครับลองไปลงทีมกันนะครับเดี๋ยวลองไปอัพกัน ใครที่ยังเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าหมดเยอะก็ยอมแพ้เลยครับผมว่าเนาะ สำหรับ ไอ ดี ใหม่กับ สายฟรีนะครับลองใช้สองตัวเดียวเป็นหลักนะครับ ไอ ดี ใหม่นี่ ส่วนมากจะออกง่ายนะทุกคน แต่ถ้า ไอ ดี ใหม่แล้วออกยากอะ่ะผมว่าควรจะพิจารณาแล้วล่ะ ไอ ดี นั้นนะคุณจะไปทำอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับผมไม่แนะนำเนาะ แต่ ถ้าเติมแล้วออกยากอะ่ะ ผมว่า ต้องพิจารณาแล้วล่ะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ จะไปทำอะไรก็ตามใจ <laughs> เอ๊ะโค้ด เดี๋ยวๆนะ เมื่อกี้เห็นเห็นโค้ด เดี๋ยวลองโค้ดก่อน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอดูโค้ดแป๊บนึงครับโค้ดซื้อมาสองสามตัว อืม อยากใช้ เอ เอ็ม เอฟ คู่ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะลอง ขอเข้าไปดูโค้ดแป๊บนึงครับ เมื่อกี้เห็น เอ เอ็ม เอฟ คู่อยู่คนนึงนี่นี่นี่เตลิมเตลิมแผนมันขึ้น สี่สองหนึ่งสาม นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ คู่นะ มิดฟิลด์ตัวรุกคู่นะครับ มาจัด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 นี่ เอาเมสซี่ยืนคู่กับอินเนสตาไปเลย เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ถ้าได้อินเนสตาก็โอเคอยู่นะ เพราะว่า ผมยังไม่มีกลาง ขอให้เป็นไอคอนครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนเนาะ ก็เอามาลงทีมก่อนนะครับ มันสวยดีเนาะ ค่าพลังก็เสถียร เดี๋ยวค่า Familiarity ก็ถ้าเล่นบ่อยๆ มันก็จะขึ้นเองนะครับ การเล่นแมตช์เพื่ออัพค่า Familiarity ของโค้ชกับนักเตะนะครับ แนะนำให้เล่นกับบอทเป็นหลักเนาะ ถ้าไปเล่นออนไลน์ลงแรงมันขึ้นยากครับทุกคน ผมลองมา ลองมาเยอะละ ตัวนี้ก็ฟรีนะทุกคน ตัวนี้ก็ทองฟรี ทองฟรีหมดเลยครับ ไอคอนแดงๆที่เห็นเนี่ย ทองฟรีหมดเลยนะครับ มีโรนัลโดกับเมสซี่ครับ แจกฟรีเนาะ นอกนั้นก็ใช้ทองฟรีนะครับ มาได้มาสี่ตัวแล้ว เปิดบ้าง ไม่เปิดบ้าง คละกันไปนะครับ ไม่ได้ทุกครั้งหรอกครับ เป็น ไอ ดี ใหม่ที่ที่เพิ่งปั้นเนาะสายฟรี แนะนำเลยนะครับ สองตัวเดียวเนาะ มันอาจจะไม่ได้ทุกรอบหรอกครับ แต่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเปิดไอคอน ให้มีโอกาสได้ไอคอนได้สูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนยูฮันครับ มันต้องไปอยู่ขวาหรือเปล่า นี่ แล้วปรับเป็น เอส เอส สักหน่อยนะครับ อืม เมสซี่กับกาก้าทำไม ตัวนี้ เอ เอ็ม เอฟ เนาะ ยืน เอ เอ็ม เอฟ คู่นะครับ นี่ อืม โอเคครับ ทุกคนประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยว แต่งตัวเข้าไปบาร์เซโลนาสักหน่อย เปลี่ยนเป็นฟอร์มบาร์ซ่านะครับ อืม เดี๋ยวก่อน อัพเวลโยฮันครัฟนะครับ เวลตันไม่สูงเนาะ นิดเดียว การ์ดใบเดียวก็น่าจะจบแล้วครับ สิบแปด ตันที่เวล สิบแปด นะครับ สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ เม้นถามใต้คลิปได้นะครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะเข้าไปตอบให้เนาะ ไอ ดี ทดลองสูตรครับทุกคน เปิดรับสมัครทุกๆวันจันทร์นะครับ และเปิดแพ็ควันพฤหัสถัดไปครับ ที่รับก่อนเพราะว่า จะให้เจ้าของได้เตรียมทองเตรียมงบประมาณกันนะครับ เตรียมทองประมาณ หนึ่งพัน ทอง Android ครับ ถ้าเป็น iOS ก็โอนให้ผมเติมได้นะครับ ฝากเติมได้นะครับ เปิดไม่มีค่าใช้จ่ายครับทุกคน ไอคอน หนึ่งตัว ไอ ดี ทดลองสูตร เปิดไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นอกจากฝากพิเศษ เดี๋ยวมาตกลงเงื่อนไขกันหลังไมค์ครับ บาซ่าอยู่ไหน บาซ่าอยู่ไหน โอเค เจอละ มา ค่อยๆปั้นครับทุกคน ไม่ต้องใจร้อน โอเค ประมาณนี้นะครับ <sighs> ก็พอดูได้เนาะ ค่อยๆปั้นไป ค่อยๆเก็บไปนะครับ สายฟรีก็ต้องใจเย็นๆเนาะ ประมาณ สองอาทิตย์เปิดทีก็ได้เนาะ หรือไม่ก็ สามอาทิตย์ หนึ่งเดือน หรือถ้าจะลุ้นแบบผมก็ สองร้อยทอง และเปิดนะครับ อย่าไปเปิดร้อยเดียวเปิดนะครับ มันโอกาสได้น้อยเนาะ มีโอกาสได้น้อยนะครับ ก็ ขอให้มีสเต็ปแย่ๆไปสักร้อยหนึ่งก็ยังดีเนาะ สักสองร้อยหรือสี่ร้อยทองนะครับ เก็บให้ครบก่อนค่อยเปิดนะครับ หนึ่งแพ็คมีเวลาตั้งเจ็ดวันเนาะ เราเก็บได้สี่ร้อยทองต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ โอ้ ดูเวลาแล้วยาวพอสมควรเนาะ คลิปนี้ยาวมากเลยนะครับ มาครับมาดู ไมค์ขับคอย หน้าที่ผมบอกว่าฟรีนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สายฟรี ไม่เคยเติมเลยนะครับ มาดูประวัติการเติมกันครับว่ามีเติมไหมนะครับ มีสี่หน้า นี่นะครับ ฟรีตลอดเลยนะครับ ทองฟรีนะ เป็น ไอ ดี ปั้นใหม่ประมาณ สี่เดือนเนาะ ก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับ แต่ถ้าเว้นระยะนานๆก็มีโอกาสได้สูงนะทุกคน นะครับ ยังไม่เคยเติมเนาะ สีหน้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไป อีกนิดนึง อีกนิดนึง หน้าสองครับ มีสีหน้าเนาะ นี่ครับ ฟรีหมดเลยนะครับ ไม่เคยเติมครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ คลิปยาวเกินไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพด้วยครับ ถ้าใครมีงบก็เปิดตามกำลังของตัวเองนะครับ อย่าเปิดเยอะ อย่าไปฝืนครับ ถ้าฝืนแล้วก็เข้าเนื้อเจ็บตัวได้ไอคอน แต่ไม่ได้กินข้าว มันก็ไม่คุ้มนะครับทุกคน ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย